อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ แม่ๆ ทุกท่าน วันนี้พาแม่ๆ มาดูเด็กน้อยฟันน้ำนมขี้ดื้อ ขี้ดื้อตั้งแต่เช้าเลย <laughs> ดูเล่นนะคะ ดูเล่น <laughs> เช้านี้นะคะ เช้านี้เบาๆ กับน้องซันเดย์จ้า อันนี้รู้สึกว่าไม่ซึมนะคะ ท้องเริ่มดีแล้วนะคะ อึไหล อันนี้รู้สึกปกติดื้อแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> เอาที่สบายใจเลยเด้อเด้เด้อ คอกก็ไม่เหลือ วันนี้พังหมด พัง พัง ไม่เหลือ <laughs> จะไปตัดหญ้าได้ไหมเนาะ วันนี้ดูเด็กน้อยทำเด้อแม่แม่ เอ้ย โอ้ย ไม่เหลือ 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 ดู ดูความน่ารักตอนเช้า เอา จะเอาออกได้ไหมคะนั่น เออ ตาเอ้ย ไอ้ยิง ยิง เราบ่บืนแล้ว ตา แล้ว โอ้ยเนาะ ทำไมดื้อจังเลยเรานี่ เออ ไม่มีใครเฝ้านี่ ยังไงก็เป็นกำลังใจหน่อยนะ นี่กำลังจะไปตัดหญ้าเด้อแม่ๆ นี่ เด็กน้อยก็ดื้อ ทำยังไงจะมีใครเฝ้าให้เนาะ นี่เนาะ กลัวขา กลัวขาตรงนี้มากเลย กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เตรียมตัวจะไปตัดหญ้ากับตานะคะ เนี่ยก็อยากไปทิ้งรถ มาดูเด็กน้อยขี้ดื้อ พาแม่ๆ มาดูตอนเช้านี่ กลัวตรงนี้นะคะแม่ๆ นี่ เอาขาสอดนั่นเห็นไหมนี่ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ